อ้อมค่ะ เปิดเพลงกันไปก็เมาส์กันไปสำหรับคุณผู้ฟังที่ขอมานะคะ แน่นอนค่ะคุณจัดไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวาสนาผู้ใดอันดับที่หนึ่งใน Playlist of the Week ค่ะ แล้วต่อกันที่เอ๊ะนุนิว แล้วก็เด็บนะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนเปิดเพลงนุนิว ตลอดทั้งเพลงที่เพลงนุนิวดังสิ่งที่เกิดขึ้นหลังไมค์คืออะไรเขานั่ง
เรานั่งชื่นชมน้องกันอยู่
นั่งชื่นชมกันอยู่สองคน
อืม
เขาน่ารักเนอะอะไรเงี้ยตัวจริงก็เอ๊ะอย่างเงี้ยเขาเป็นเด็กแต่น่ารักดีได้ได้ได้แล้วก็แบบเขาทำตัวเบาๆสบายๆอยู่ตรงนั้นแบบ
อืม อืม เป็นเด็ก nice มากอืม อืม
คือใช้เวลาชมกันอยู่ประมาณเท่ากันหนึ่งเพลง
ใช่ใช่อืม
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เราก็นั่งชมกันไปในขณะที่ชมนุนิวไป แล้วก็มีจังหวะอื่นที่เราพูดคุยกันเพราะมีข้อความของคุณผู้ฟังอะนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ ทำฟังฟิน
อืม
มาเป็นสิ่งที่น่าสนใจกับคุณผู้ฟังอ้อมว่าเรามาแชร์กันตรงนี้ก็ก็ก็ดีเหมือนกันนะ แต่การแชร์ถ้าเป็นไปได้ขอเป็นความคิดเห็นที่เกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์บุคคลที่ไม่เกี่ยวกับเรา ถูกไหมพี่กวง
ครับ
คือ มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่า เจอเพื่อนร่วมงานอีโก้สูง และชอบตัดสินคนอื่น แบบที่ตัวเองรู้จักแค่ผิวเผินต้องรับมือยังไงดีคะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจหรือยินดีดีวะเนี่ย เพราะว่าเป็นธรรมชาติมากอะที่เราจะเจอคนที่ชอบตัดสินคนอื่น และอีโก้สูงปะ
อืม
เป็นธรรมดามาก
ครับ
เพราะว่าถามจริงๆเราไม่ตัดสินใครบ้าง
อืม
นั่งอยู่ตรงเนี้ย คุณผู้ฟัง เราเผลอตัดสินคนตลอดเวลาอยู่แล้วเปล่า หรือเปล่าไม่แน่ใจคนอื่นเป็นไหมบางคนอาจจะบอกฉันไม่เคยเป็นฉันไม่ตัดสินใคร แค่เราคิดว่าอืมทำไมเขาทำอย่างเงี้ย บางทีอาจจะตัดสินแล้วก็ได้เพราะในใจเราลึกๆเรารู้ว่า ถ้าเป็นฉันฉันไม่ทำหรือเปล่าถูกไหมพี่กวง ใช่ไหม
ใช่
ก็ก็ก็ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้น ถ้าจะชวนคุณผู้ฟังคิด
อืม
ข้อที่หนึ่ง ถ้าเราเจอคนแบบคุณผู้ฟังที่ส่งมา ถ้าเราเจอคนที่อีโก้สูงที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเรา และชอบตัดสินคนอื่นแบบ ทั้งทั้งที่รู้จักคนอื่นแค่ผิวเผินนะเนาะ คุณจะรับมือยังไง ไม่ต้องโชว์ fierce นะคะว่า fierce ใส่อะแบบหมายถึงว่าแบบเป็นหนูหนูทำแบบนี้ เอาที่เป็นคุณคุณทำจริง ๆ ไม่ใช่ใช้จินตนาการถูกไหมพี่กวง
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์นี้เรารับมือจริง ๆ อย่างไร
อืม
ถูกปะเพราะบางทีการบอกคนอื่น เราจะบอกด้วยความรู้สึกอีกแบบหนึ่งไม่ต้องรับผิดชอบอะเพราะเราไม่ต้องทำเองถูกไหมแต่เอาเป็นว่าสมมติถ้าเราเจอจริง ๆ สิ เราเราจะเราจะทำอย่างไร คุณจะรับมืออย่างไงใช่ไหม ซึ่งอาจจะมีคน fierce จริงก็ได้
อืม
แล้วก็ยอมรับผลนั้นที่เกิดก็ได้เหมือนกันนะคะก็ก็ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี
อืม
ซึ่งเหมาะกับคุณผู้ฟังก็ได้ เอาแบบนั้นก็ได้ แต่เราจะไม่จัดหมายถึงว่าไม่ว่า
อืม
คนที่สามที่เราไม่รู้จักเนาะ
ครับ
หรือบางคนบอกว่าชลมุนกำลังรู้สึกงี้พอดีเลย ใส่มาเลยเต็มที่อ้าวเอา เพราะฉะนั้นในมุมมองของคุณผู้ฟังถ้าคุณเจอแบบนี้ คนที่มีอีโก้แล้วก็ตัดสินคนอื่น ทั้งๆที่รู้จักแค่ผิวเผิน ที่ทำได้จริงอะนะคะ คุณจะรับมือยังไง จะมีคนตอบว่าไหมก็ไม่รู้ กับสองคุณผู้ฟังที่ถามมาอ้อมลองถามไว้ก่อนว่า คุณมีวิธีอะไรในใจบ้างไหมอะคะ เนาะ เอามันก็ต้องถามเจ้าตัวก่อนเพราะเราไม่รู้บริบทเขาเลยนะพี่กงเนาะเพราะถ้าถามเราเราก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะคุณผู้ฟังพอมัน
อืม
นี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งถ้าจะถามกลับอาจจะไม่ถูกใจหรือเปล่าไม่รู้ว่า และเรารู้ได้ยังไงอะคะว่าที่เราชนอยู่อะที่เราต้องเจออยู่มันไม่ใช่แค่อีโก้เขาหรือเปล่า มันมีอีโก้เราด้วยไหมที่รับอีโก้เขาอยู่ หรือเปล่า ส่วนหนึ่งไหมหรือเปล่านะ หรือเปล่ากับอืม หรือเขาก็อีโก้สูงจริงๆแล้วตัดสินทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก ทำจนเราก็เริ่มสั่นคลอนทางอารมณ์ได้เหมือนกันคืออ้อมไม่ได้บอกว่าเขาถูกแล้วคุณผู้ฟังเป็นผู้แบบผิดหรืออะไรหรือไม่ใช่นะถูกไหมพี่กวง
ถูกครับ
เพราะว่าประโยคมันมาสั้นมันเลยต้องทำเพิ่มเติม
อืม
ซึ่งขนาดถามเพิ่มเติม ยังอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรเพิ่มเลยอ้อมเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังลองตอบดูนะคะเราย้อนกลับมาถามดูว่าและในใจตอนนี้ มีวิธีที่คิดว่าจะเอาไว้รับมืออะไรบ้างเผื่อจะได้ช่วยมีทางเลือก นี่คืออะไรว่ามานะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังนะคะขอบคุณนะคะเวลาคุณผู้ฟังพูดเพราะๆมันก็น่ารักนะพี่กวงนะ แบบมันก็รู้สึกว่าเออถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปเอ็นดูกันไปนะเงียบมองบนแล้วพยายามห่างๆค่ะเพราะคนแบบนี้อธิบายไปก็หูดับไม่รับฟังอะไรอยู่ดีอันนี้ในมุมมองของคุณผู้ฟังนะคะก็
อือฮึ
ก็มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในขณะที่บางคนบอกว่าเราไม่ต้องไปเปลี่ยนใครคุยกันแค่เรื่องงานจบเท่านั้นก็พอ
อืม
เราไม่ต้องไปเปลี่ยนใครค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
อือฮึ
อ่า ก็คุยแค่เรื่องงานจบเท่านั้นก็พอ
อืม
อืม และอะไรนะ ก็ถ้าเจอคนมีอีโก้สูงจะลองปล่อยให้เขาพูดออกมาเยอะๆก่อนนะคะ จะได้ดูแนวทางเขาแล้วเราค่อยบอกว่าเราคิดและรู้สึกอย่างไรแบบเราฟังเธอและก็ให้เธอฟังเราด้วยแบบนี้ค่ะ แต่บางทีตัวเราเองก็มีด่วนตัดสินใจคนในใจไปแล้วก่อนนะคะ
อืม
แต่ยังไม่พูดออกไปก่อนนะคะอ้าว
อืมๆนี่ปกตินะอืม
อ้าวคิดเป็นปกติแต่คิดแต่ไม่พูดใช่ไหมรอดูท่าทีเขาอีกสักพักว่าเป็นอย่างที่เราคิดไหมอ่ะ
อืม
ก็ก็ก็ค่อยๆดู
อืมครับ
ในขณะบางคนบอกว่า ก็ตามน้ำเขาไป พูดหรือเล่าอะไรมาเราก็อือไป แล้วก็พยายามเปลี่ยนเรื่องอ๋อก็รับมือเลี่ยงได้ก็เลี่ยง แค่นั้น
อืม
อืม อืมบางคนก็บอกว่า ถ้าไม่ได้เกี่ยว หรือทำให้งานเสียหาย ก็ดูเขาและดูใจเราอย่างที่พี่อ้อมบอกค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องงานก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงของงานค่ะ
อืม
อืม นี่ไงแล้วก็สายเปรี้ยว
ใช้เปรี้ยวอีกแล้ว
นะไม่เหมือนพ่อแม่อย่าไปกลัวแนะนำให้คุณผู้ฟังลองเอาไปทำเองนะคะ
อืม
เราไม่ต้องกลัวใครอะค่ะเราแล้วเราจะทำงานกับใครได้อะคะ
อืม อืม
บางครั้งบางทีมันไม่ใช่เรื่องกลัวไม่กลัวไหมคะเราอะนะเราอะ
อืม มันมีสายงานของมันอยู่นะครับ
เดี๋ยวป้าศอกใส่เลยอุตส่าห์บอกว่าอย่าเฟียสนะแต่ก็เอ้า ก็คือไม่รู้คำว่าอย่ากลัวนี่อย่ากลัวในด้านไหนอะนะคะ
อืมๆ
ก็ จริงๆมันว่าคำตอบของคุณผู้ฟังน่าสนใจหลายๆอันก็ ทิศทางมันไปดูทาง ให้ฟังคอนเทนต์น่ะไม่ต้องฟังอารมณ์ใช่ไหมคะถ้าทำได้อ่ะ
อืมใช่ๆ
คือ อีโก้เขาต้องไม่ให้อีโก้เขามาหนักเรา
อืม
ถูกไหม
อืม
ถ้าอีโก้เขาหนักเราก็อีโก้เราผสมไปส่วนหนึ่ง
อืม
แต่บางทีเนาะ มันก็ไม่ง่ายคุณผู้ฟังเวลามันเป็นเรื่องของคนอื่นนะเราก็แจ๋วทั้งนั้นละค่ะ
มันไม่ง่ายเลยจริง ใช่ครับ
เราก็จะแบบเออทำไมไม่ทำงี้ล่ะวะทำไมไม่ทำงี้ล่ะวะ
อืม อืม
ถ้าเป็นเรานะก็มันถ้าเป็นเราไงแต่เขาไม่ใช่เราแล้ววิธีของเราไม่ได้จะสำเร็จกับเขาด้วยนะ
อืม จริงครับ
ต่อต่อให้วิธีเราอะเปลี่ยนผู้ปะทะคนละคนอะ
อืมก็ต้องวิธีเดิมก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วอืม
ก็เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนวิธีด้วยนะแต่แต่อ้อมว่าที่หลายๆคนส่งมาว่าถ้ามันเป็นเรื่องงานอะคุยกันเฉพาะเรื่องงาน
ใช่ๆ
ก็น่าสนใจนะคะแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ได้ ง่ายนะคะคุณผู้ฟังการแยก professional กับ personal ออกอะ
จริง
เพราะพอเราทำงานเราก็จะอาจรู้สึกว่าเขาควรจะเป็นอย่างนี้สิอย่างนี้ด้วยด้วยซ้ำ
แล้วถ้ามันเป็นเพื่อนร่วมงานอะนะ
อืม
มันก็เป็นสังคมย่อยในอะอืม
ด้วยหรือเปล่าหรือว่าแม้กระทั่งที่เราคิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบนี้สิ
อืม
เขาควรเป็นแบบนี้อ่ะพี่กวงก็ต้องเป็นอ้อมก็ต้องเป็นอ้านก็ต้องเป็นคุณผู้ฟังจำนวนหนึ่ง
อืม อืม
มันไม่ถูกใจกันก็เพราะทำไมมันไม่เป็นแบบนี้วะทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
อืม คาดหวังอืม
ใช่ไหมแล้วที่ตีตีกันก็ตีกันเพราะเรื่องการสื่อสารเรื่องอีโก้เรื่องอะไรแบบนี้แหละแต่ไม่รู้ตัว
อือฮึ
ด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ปวดหัวที่สุด
ใช่ครับ
จริงๆมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ปวดหัวที่สุดนะคะอ้อมก็ไม่แน่ใจว่าเราควรจะยังไงเขาบอกว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอมากับตัวเองคุยกับเขาปกติแต่เฉพาะเรื่องงานเขาตัดสินเราจากที่เขารู้สึกโดยไม่เคยมาสอบถามความจริงกับเราเลยค่ะที่รู้เพราะเขาไปบอกคนอื่นว่าเราเป็นแบบนี้เลยเสียความรู้สึกนิดนึงเพราะตัวเราเองก็ไม่สนิทกับเขาเลยคุยกันแต่เรื่องงานเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณแนวคิดกับของคุณผู้ฟังท่านอื่นๆด้วยนะคะจากนี้จะปล่อยวางเขาไปทำเหมือนธาตุอากาศอืมก็แล้วแต่นะคะ
อืม
ก็แต่ถ้าเหมือนธาตุอากาศแล้วมันทำให้ทุกข์การเจอหน้ากันไม่มีความสุข ก็ก็ก็ลองดูว่า เขาไม่ได้เป็นธาตุอากาศเอาว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานแต่เราไม่ต้องสนิทได้ไหม แต่ไม่เป็นธาตุนะเพราะการเป็นธาตุอากาศบางทีมันก็สร้างบรรยากาศที่ เราเองก็คงไม่ได้อยากเดินผ่านก้อนก้อนหนึ่งที่เหมือนธาตุอากาศหรือเปล่าแต่ถ้ามันยังทำใจไม่ได้
อืม จริง อืม
ก็ค่อยๆ สนิทให้น้อย คือตอนนี้ไม่ได้สนิทอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ก็ก็ไม่ต้องสนิทต่อก็ได้เนาะ กับถ้ามีคนมาถามความจริง เราก็แค่ตอบความจริง แบบของเราปะและต้องจริงเนาะ
อืม
ความจริงในส่วนของเรา คือถ้ามีโอกาสได้มีโอกาสตอบ ตอบแบบไม่ตำหนิ
อืม
ใช่ไหมพี่กวง
อืมแต่เฉพาะส่วนของเราอืม
ตอบแบบไม่ตำหนิแล้วตอบแค่คอนเทนต์
อืม
ไม่ต้องใช้อารมณ์ตอบ บอกได้เลยค่ะ ไม่ง่าย
ไม่ง่ายจริงๆ
ไม่ง่ายเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ตอบด้วยอารมณ์ ถามว่าทำไมรู้ทำมาแล้ว
อังคารคลุมโปง X